โปรดทราบที่นี่สถานีลำปลายมาศก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Lamplaimas Station. Please check your belongings before leaving the train.
โปรดทราบนะครับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะครับออกจากสถานีลำปลายมาศไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีห้วยแถลงจากตลาดท่าช้างเป็นสถานีต่อไปนะครับ ที่นี่สถานีรถไฟลำปลายมาศขอขอบคุณครับ